วิธีเฮาเอาหุ่นนะคะ วิธีเฮาเอา หุ่นตอนทุเรียนหน่อยค่ะ ก็คือเฮาต้อง บ่ฉีดยานะคะบ่ฉีดยา แล้วก็ค่อยเอาดิน นะคะ กลบขึ้นมา กลบขึ้นมาค่ะ กลบขึ้นมากลบราก นะคะ กลบรากเขาไว้ แล้วไม่ให้เขาโผล่นะคะ ไม่ไม่ไม่ให้รากเขาโผล่บ่ให้รากเขาโผล่นั่นแหละเนาะนะคะ กลบขึ้นไปเลยนะคะ กลบขึ้นไป กลบขึ้นไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ ไดหญ้าเบาๆนี่ค่ะ เวลาเห็น หากเขาแดงๆรากเขาแดงๆขึ้นโผล่ขึ้นมาแบบนี้ นะคะ เรา มีคนบอกเราให้เรากลบดินขึ้นไปนะคะ กลบโคลนโคนต้นนะคะ เราใช้จอบเล็กๆนะคะ เนี่ยกบ กบยังเห็นดินสีแดงนะคะ รากเขาจะลอยข้างบนนะคะ ค่ะ กบขึ้นเรื่อยๆเนี่ยค่ะ ทุเรียนยังไม่ถึงเดือนนะคะวันที่สิบวันที่ยี่สิบเก้าที่ปลูกนะคะ เนี่ย ใบเขาสวยมาก วิธีเอาหุ่นทุเรียนน้อยๆนะคะก็คอย ดึงนะคะดึง ดึงด้วยดึงเบาๆนะคะ ไม่ฉีดไม่ฉีดยาค่ะ ถ้าเห็นดินเขาโผล่แบบนี้นะคะเราต้อง เราต้องกบนะกบนะ ค่อยๆกบขึ้นมานะคะ กบไกลๆกบไกลๆต้นนะคะ เอาหญ้าออก เอาหญ้าออกนะคะ ค่ะ เราต้องใช้วิธีกบไม่ให้เขา เห็นดินนะคะเห็นดินเห็นรากสีแดงๆ ทุเรียนยังไม่ถึงเดือนนะคะแตกยอดเร็วมากนะคะแตกยอดเร็วมากเลย